สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับคุณสกายจากช่อง SKY GAMER กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาแชร์ในส่วนของดาบโล่นะฮะเป็นดาบโล่คริร้อยนั่นเอง เดี๋ยวคือ ก็จริงๆคลิปนี้นะครับผมว่าผมจะอัดนานแล้วนะ แต่ ผมอ่ะ จะอัดแล้วแต่ปัญหาอย่างที่หนึ่งก็คือเครื่องร้อน พอเครื่องจะร้อนจะอยู่ที่เครื่องมันหายร้อนปุ๊บไฟดับต่อว่าจะกำเลยชีวิต มันก็ต้องได้มาอัดตอนประมาณ4 ทุ่มนี่แหละ เวลาอัดตอนนี้ของผมคือ4 ทุ่มนะฮะ มันอาจจะเพลียๆหน่อยนะ ก็รับสภาพผมหน่อยเถอะนะฮะ ซึ่งผมก็ได้ไปทำบิวดาบโล่มาใหม่นะครับ เป็นดาบโล่ของ Royal Order นะ ซึ่งผมก็ไปทำบิวมาแล้วก็ได้เป็นบิวนี้นะ ซึ่งบอกเลยว่า ไอ้บิวนะจริงๆมันคือบิวตั้งต้นนะฮะ ของดาบยาวในอันที่แล้วเลย <laughs> ฉะนั้นทุกอย่างก็จะค่อนข้างเหมือนกันมากเลยนะ แต่มันสามารถดัดแปลงเพิ่มเติมได้อีกนิดหน่อยนะครับสำหรับ บิวนี้นะ ฉะนั้นก็ไปกันเลย ส่วนดาบนะครับ เราจะใช้เป็นดาบของ Royal Order ซึ่งผมก็ได้ทำการ augment ออกมาเนาะเป็นอย่างนี้เลยนะ ก็คือปลดช่องหมดแล้ว แล้วผมก็ augment เป็น attack มาแบบเพียบๆเลย ซึ่งก็ได้ attack มาบวกที่ 60 ซึ่งเอาจริงๆนะครับ คือ ผมไม่รู้ว่าไอ้2ช่องเนี่ยผมจะใส่อะไรดี คือมันเหลือว่า2ช่อง แต่ที่มันต้องการจะใส่อันอื่นอะเป็นขั้นต่ำคือ3ช่อง แบบไม่รู้จะใส่อะไรอะ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะใส่เป็นค่าคมอาวุธนะ แต่ถ้าเป็นอาวุธที่มีธาตุก็คือเราก็จะใส่ธาตุเป็นแหละ ส่วนเพชรที่ผมใส่ไปในส่วนของอาวุธนะครับ Royal Order เดี๋ยวจะบอกก่อนว่า ทำไมถึงเลือก Royal Order อย่างแรกก็ครับก็คือเขาเป็นอาวุธที่มี raw damage นะฮะค่อนข้างสูงนะ พอ augment ตันแล้วนี่ก็380ก็ถือว่าค่อนข้างดี แถมอาวุธเขาเป็นอาวุธที่มีคมเนี่ยยาวมาก คือเรา augment ไปเนี่ยเราก็ได้คมมาอีก 20 นะครับ ก็คือดีมากเลย แถมอาวุธเขามี critical ติดมาด้วยอีก 10% อันนี้คือดีสุดๆแล้วนะ ไม่ต้องไปใส่ critical เพิ่ม ไม่ต้องอัพเป็น critical โคตรดี แถมมี defense bonus มาให้อีก 50 คือดีมากครับ ส่วนสล็อตนะครับผมมีทั้งหมดเลเวล2 1ช่อง แล้วก็เลเวล1 1ช่อง แล้วก็ Rampage slot เป็นเลเวล2นะ ซึ่ง สำหรับไอตัวช่องเนี่ยผมใส่เป็น gem KO แล้วก็ในส่วนของตัว Inspiration เข้าไปนะฮะสำหรับ skill นะ แล้วก็ผมใส่ในส่วนของเพชร Rampage นะฮะผมจะใส่เป็นตัวของ Self Improvement เอาไว้นะ ก็คือยิ่งเวลาผ่านไปเราก็ยิ่งได้ค่า Attack กับ Defense เพิ่มมาแหละ คือดีมากเลย ส่วนหัวนะครับเป็น Lunagaron ก็อันเดิมเลย Augment เดิม เดิมเลย Weakness Exploit Powder Mantle ส่วนสกิลที่ผมใส่ไปนะครับ ก็จะเป็น Critical Boost 2 Level Ryzen Kaiser Mail อันนี้ก็คือ Augment ก็ Augment เดิมเลยครับ เพิ่มช่องหนึ่งช่อง Speed Eating และ ใส่ไปก็จะมี Guard Up แล้วก็ Evade Extender เดี๋ยวในส่วนของ Guard Up เนี่ยผมจะไม่ได้เดี๋ยวส่วนของสกิลเนี่ยผมจะอธิบายทีหลังนะครับ หลังที่อธิบาย Switch Skill ทั้งหมดเสร็จเนาะ ถุงมือเป็นบารอตนะครับ ผมจะใส่เป็นก็คือเหมือนเดิมเลย Augment เดิม แลก Affinity Sliding แลกกับในส่วนของช่อง level 4 1 ช่อง level 2 1 ช่อง level 1 1 ช่อง ส่วนสกิลที่ส่วนอันที่ใส่เอาไว้นะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ Attack เม็ดใหญ่เม็ดเล็กแล้วก็ Defiant แล้วก็ลืมบอกไว้ว่าในส่วนของชุด Ryzen Kaiser Mail ผมใส่ Defiant ไว้ด้วยนะ ต่อมานะครับก็จะเป็น ตัวนี้เลยนะ Square Belt ซึ่งผมก็ได้ Augment มาแบบนี้เลยครับ ก็คือ ได้ช่อง level 1มา1ช่อง แล้วก็ได้ Defiant นะ ส่วนสกิลที่ใส่ไปก็จะมี Shock Absorber แล้วก็การ์ดนะครับ2เลเวล ส่วนอันนี้นะครับผมก็ใส่เป็นการ์ดเอาไว้นะสำหรับรองเท้า Ingot Grave แล้วก็ใส่ Defiant ไปอีก2เลเวล แล้วก็ Augment ก็คือได้เลเวล2 1ช่อง แล้วก็เลเวล1 1ช่อง ในส่วนของสร้อยนะครับ ผมใส่ได้เป็นสร้อยนี้เลย มี Master Touch 2เลเวล แล้วก็ Slugger 2เลเวล แล้วก็มีช่องเลเวล3 1ช่อง เลเวล2 1ช่อง ผมเอาช่องเลเวล2ใส่ Master Touch แล้วก็เลเวล3ใส่ Offensive Guard นะครับ งั้นต่อมาครับเป็น Switch Skill เนาะ Switch Skill อันแรกครับแต่จริงๆคือใส่อันไหนก็ได้ครับ Advancing Slash หรือ Sliding Slash ก็ได้ Hard Basher Combo หลักๆผมจะใส่เป็น Hard Basher Combo เพราะว่าเอามา stun monster นะครับ เพราะว่ามันออกแอนิเมชันได้เร็ว แล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างดี ต่อมาครับ Twin Blade Combo อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ เอาไว้ทำInfinite Combo ได้นั่นเอง Metsu Shorikiki นี่แหละครับ เหตุผลว่าทำไมผมต้องใส่ทั้ง Offensive Guard แล้วก็ Guard Up มาด้วยเนาะ ต่อมาก็เป็น Shield Bash นั่นเอง เอาไว้พุ่งเข้ามาชิดได้แล้วก็พุ่งฝ่าการโจมตีได้นะครับสกิลนี้ ต่อมาครับในหน้าที่2นะผมจะใส่เป็น Affinity Sliding เอาไว้ แล้วก็ Hard Basher เหมือนเดิม Twin Blade เหมือนเดิม เปลี่ยน 2 อันก็คือเปลี่ยนจาก Message Shorokiki นะครับ เป็น Destroyer Oil เอาไว้ฟื้นคม อันนี้หลักๆก็คือเอาไว้ฟื้นคม แล้วก็ช่วยเพิ่มในส่วนของค่า Flinch Attack แล้วก็ เพิ่มในส่วนของ Part Damage นิดหน่อยนะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น Falling Shadow นะครับ เอาไว้รับมือกับ monster ที่บินอยู่บนอากาศ แล้วก็เอาไว้ช่วยอัดเหมือน Flinch Attack ประมาณนั้นนะ ในส่วนของสกิลนะครับว่ามีสกิลอะไรบ้างนะ Attack Boost 7 เราก็จะได้ เพิ่ม Attack 10%แล้วก็ได้โบนัส Attack มาอีก 10 หน่วยนะ แล้วก็ ในส่วนของ Critical Eye ได้ Affinity 40% Defiant เมื่อ monster โกรธ พวกลมแรงพื้นสั่น เสียงคำราม อะไรพวกนี้จะทำอะไรเราไม่ได้นะ แล้วก็ได้ค่า Defense เพิ่มมาอีก 30 แล้วก็ Critical Boost ครับ เพิ่มความเสียหาย Critical อีก 40% Weakness Exploit โจมตีจุดอ่อนได้ Critical อีก 50%ใช่ครับ นี่แหละเหตุผลที่มัน cri 100ครับ ก็คือ Critical Eye 40 แล้วก็ในส่วนของWeak Exploit 50 เมื่อตีจุดอ่อนแล้วใช่ไหม แล้วก็ตัวของอาวุธอีก 10 ก็จะกลายเป็น101ครับ บอกเลยว่าโคตรดี ต่อมาครับ Master Touch เอามาเล่นกับอันนี้โดยเฉพาะเลย เมื่อการโจมตีนั้นติด Critical ครับ มีโอกาส 80%ที่จะไม่สูญเสียคมไป เมื่อใส่ที่เลเวล3นะ ต่อมาครับก็จะเป็น guard level 3ทำการลดแรงกระแทกและลดการใช้ stamina 30%เมื่อถูกการโจมตีในระหว่างที่การ์ดอยู่ อันนี้ก็คือ skill หลักๆของเรานะ ต่อมา Offensive Guard สิ่งที่ทำให้เซตนี้มี damage ที่สูงครับ ก็คือ skill นี้เลย ถามว่ามันดียังไง เมื่อคุณทำการกดป้องกันแบบตรงจังหวะนะครับ damage ของคุณจะเพิ่มขึ้นอีก 15%เมื่อใส่ไว้ที่เลเวล3มันจะไปควบคู่กับ skill เมสึโชโรกิพอดีครับ ก็คือมันจะนับว่าการกดเมสึโชโรกิของเราเนี่ย มันเป็นการการ์ดครับ แล้วพอมันไปตีมาพอดี มันจะนับว่าเป็นการ นะครับว่ามันจะนับเลยว่าเป็นการ perfect guard ก็คือตรงจังหวะของมันพอดี ทำให้ถ้าโชริวเคนของเราเนี่ย มันจะได้ damage เพิ่มไปด้วยครับทำให้มันแรงมากขึ้นเลยนะ แบบดีมากเลย ต่อมา Slugger level 3ครับ ก็คือเอาไว้อัด stun ใส่ monster นี่แหละเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องใส่ skill Hard Basher มานะ เพราะว่ามันทำให้ skill นี้สามารถแสดงศักยภาพได้มากขึ้นนะคือมันทำให้มอนมันล้มได้ง่ายขึ้นเอง ต่อมาครับ Powder Mantle เมื่อการโจมตีถึงจำนวนที่กำหนดนะ มันจะสร้างออร่าขึ้นมาเป็นออร่าสีส้ม เมื่อเราถูกโจมตีในระหว่างที่มีออร่านี้อยู่ มันจะทำการระเบิดออกมานะครับ สร้าง damage เล็กน้อย แต่เมื่อ เราทำการปล่อยไปสักพักหนึ่งนะ ออร่าจากสีส้มมันจะกลายเป็นสีฟ้านะครับ การตีของเราหลังจากนั้นเนี่ย มันจะสร้าง damage ระเบิดออกมาประมาณ 500 ได้เลยนะ ซึ่งมันแรงมากๆเลย ซึ่งผมมีอยู่ที่เลเวล2นะ ต่อมา Guard Up ซึ่ง Guard Up เนี่ย ง่ายๆครับ มันทำให้ เราเนี่ยสามารถป้องกันการโจมตีที่ปกติกันไม่ได้ครับ ถ้าใส่ไว้ที่เลเวล1ซึ่งมันจะทำให้ภาพปกติที่เราไม่สามารถกดโชริวเคนอัดหน้า monster ได้ ทีนี้เราก็สามารถเอาเคาน์เตอร์ยัดหน้ามันคืนได้แล้วครับ อย่างท่าดาบเลเซอร์ของท่านอาจารย์ผมนะ ต่อมาก็จะเป็น Spark Up อันครับ อันนี้ก็ติดมาด้วยเนาะไม่ได้ใช้ Speed Eating อันนี้ก็ถือว่าได้ใช้อยู่นะทำให้กินพวกยาเติมเลือดอะไรได้ไวขึ้นนะ Windproof อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ Evade Extender เพิ่มระยะกลิ้งหลบเล็กน้อยนะ Shock Absorber เมื่อเราตีเพื่อนเพื่อนจะไม่ชะงัก และถ้าหากเพื่อนตีเราเราก็จะไม่ชะงัก Inspiration อันนี้ก็เหมือนเป็นพวกเพิ่ม buff อะไรนิดหน่อยนะ ก็หมดแล้วนะ งั้นเราก็จะไปดูที่ส่วนของการ combo กันนิดหน่อยนะฮะ มาเริ่มกันเลยเนาะ โดยปกตินะครับ เราจะเปิดกันด้วยการกดแบบนี้เลยนะก็คือกด ZR บวกกับ X เป็นการฟันเสยนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ พอเราจะตามด้วยการ chop แล้วต่อด้วย side slash หลังจากนั้นจะต่อด้วย return slash return stroke แล้วต่อด้วย spinning rising slash นะ แล้วก็จบด้วย spinning reaper นั่นเอง ประมาณนี้1 combo ส่วน sliding slash นะครับ บางครั้งผมก็ใช้มันในการเปิด combo ประมาณนี้นะ เราจะตามด้วย Hard Basher อีกประมาณ 3 ที แล้วจบด้วย Spinning Reaper นะ damage มันแรงไม่น้อยนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ แต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ใช้ combo นี้หรอกครับ ผมจะใช้ไปอีก combo นึงแทนก็คือเป็น combo นี้นะ Rising Slash Chop Side Slash แล้วต่อด้วย Hard Basher แล้วก็ปิดด้วย Spinning Reaper ครับ เป็น combo ที่กดง่าย damage ดีครับ คุณดู damage ครับ1,000คือเรียกว่าโคตรดีฮะ ส่วนในตอนที่ monster มันล้มจากการมึนหมัดเราไปแล้วนะ ก็จะทำการเปลี่ยนจากHard Basher เป็น combo นี้แทนนะ หรือถ้าบางคนอยาก advance มากกว่านั้นครับ เปลี่ยน combo ไปเลยครับ ไม่ใช่ combo นี้นะ คือหมายถึง เปลี่ยน combo ในที่นี้ก็คือไปใช้ Infinite Combo แทน เป็น combo นี้ หรือบางคนทำแบบนี้แทน ปกติผมจะเห็นพวกนัก speedrun เขาจะใช้ท่านี้กันบ่อยมากนะครับ เนื่องจากเหมือนว่า damage ในการฝั่ง raw ของมันเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงกับ 2 เลย นอกจาก damage ฝั่ง raw มันสูงแล้วเนี่ย มันยังมีในส่วนของความเร็วโจมตีที่ค่อนข้างดีนะสำหรับการทำ DPS สูงๆนะ มันถือว่าดีมากเลย แล้วก็ใช้ในการเพิ่ม damage ธาตุได้ค่อนข้างดี แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือคุณเห็นส่วน Perfect Rush ของอันนี้นะครับ ว่าแรงแค่ไหนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนี่ยครับ damage จุกๆไปเลยครับ2,900ครับ อันนี้คือแบบไม่ได้นับรวมว่าแบบใช้ combo แบบเต็มที่ด้วยนะ แบบใช้แค่โล่ชกปิดอย่างเดียวเลย damage ถือว่าดีมากแล้ว ต่อมาครับก็คือเราไม่ต้องเสียเวลารับคมครับ ถ้าเรามี Destroyer Oil แบบนี้พออยู่ในเซตนี้ครับ กด Destroyer Oil ปุ๊บ มันก็จะฟื้นคมมาให้เราเลย แถมมันเพิ่มในส่วนของทำให้มอนสะดุ้งง่ายขึ้น แถมอีกอย่างมันยังอัดในส่วนของ part damage มาให้เราด้วยนะ บอกเลยว่าโคตรดีเลยทีเดียว ทำให้เซตนี้ผมว่ามันถือว่าเล่นง่ายพอสมควรเลยนะ มันไม่ต้องใช้ความเข้าใจอะไรมากเลย พอถึงจังหวะเนี่ยก็แค่นี้อัด damage ไปให้สุด เนี่ยได้ประมาณ 1,400 แล้วครับ คือแค่นี้ก็แรงมากแล้วนะ เนี่ย combo บาง combo มันก็กดง่ายกดแค่นี้เลยแบบไม่ก็ เนี่ยมันก็กดแค่นี้ แค่นี้คือ damage มันก็แรงแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูอีกนะ ก็คือในส่วนของการเคาน์เตอร์นั่นเอง ว่า damage มันอยู่ที่ดอกละเท่าไหร่นะ เราเคาน์เตอร์แบบปกตินะ คือไม่ได้มีการติดเคาน์เตอร์อะไรทั้งสิ้นนะ 400 อ่ะ ถ้าเป็นการติดเคาน์เตอร์นะ ก็จะอยู่ที่ 480 นะ เนี่ย 480 กับ damage อีกจุกๆเลย อันนี้เป็นเทคนิคบางครั้งบางครั้งเขาจะใช้กันนะในส่วนของการเคาน์เตอร์ระเบิดเนี่ย เพราะว่า damage มันแรงมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะว่า damage มันสูงแค่ไหน เนี่ย 3,000 กว่านะครับ แรงไม่น้อยนะ คือ damage มันแรงมากนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันเบาๆเลยนะ 3,000 กว่านะฮะ แต่ถ้าอันนี้เดี๋ยวผมจะทำกับหัว monster ให้มันแบบอันนี้เลยนะ แบบแรงๆไปเลย เดี๋ยวจะดูกันว่าถ้าแบบเราอัดกับแบบจุดอ่อน monster แบบที่มันเป็นจุดอ่อนจริงๆอ่ะ โอ้เดี๋ยวอันนี้มันผิด มันเหมือนผิด position นิดหน่อย เนี่ยครับ 2,700 นะครับ แรงไม่น้อยนะครับ มันแรงมากเลยนะ ซึ่งนี่ครับคือความแรงของดาบโล่เซตนี้เลยนะ คือ damage มันสูงค่อนข้างมากเลย แถมมันยังมาอัดด้วย skill guard อีกครับ ก็คือแบบ มันจะรุกก็ได้ มันจะรับก็ได้เหมือนกัน บางครั้งนะ การ์ดดาบโล่นี่ใส่ไว้ที่เวล3ก็พอแล้วจริงๆ มันจะรุกก็ได้จะรับก็พอได้นะ หรือบางครั้งจริงๆท่านี้ผมก็ลืมบอกไปด้วยนะ ก็คือเป็นท่าสำหรับการบุกเข้าไปเปิดหน้า monster ก็คือท่านี้ นี่ปกติผมก็คือทำแบบนี้เลย พุ่งไปชาร์จมอนเสร็จปุ๊บผมก็ตามด้วย Chop Side Slash แล้วก็ Hard Batter หรือไม่ก็เป็น Chop Side Slash แล้วก็ตามด้วย combo นี้ damage ดีไม่ต่างกันนะครับ บอกเลยว่าโคตรดีเลย ฉะนั้นก็อันนี้น่าจะเป็นแบบจริงๆจังๆแล้วล่ะนะสำหรับการ ตัดเข้า gameplay ผมอธิบายอะไรไปเยอะมากเลยนะ เพราะผมอยากจะอธิบายให้ข้อมูลมันละเอียดขึ้นสำหรับบางคนที่เขาไม่ได้รู้อะไรมากแล้วก็หลงเข้ามาดูนี่แหละ ก็พูดยิดรัวจนลิ้นพันหมดละ อ่ะ งั้นก็ไปดู gameplay กันได้นะ ผมไปอุตส่าห์นั่งหา footage มาโคตรเยอะเลยเอาจริง <laughs> อ่ะ งั้นก็ไป
今こそ総流を。今こそ総流。
งั้นก็ ขอ <laughs> งั้นก็ถ้าหากใครอยากจะขอบิวอาวุธชิ้นไหนอีก หรือจะขออะไรอีกก็ได้นะครับสำหรับ Monster Hunter นะ หรือจริงๆก็คือ อ่ะ งั้นเราทำสิ่งนี้แค่ใน stream เนาะ แต่งั้นเราก็ขอทำสิ่งนี้ในคลิปปกติด้วยละกันเนาะ เพราะในช่องเรามันก็เคยมีคนดูอยู่แล้วนะ ขอขอบคุณคนทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ respect ทุกท่านมากเลยนะ อยากจะขออะไรก็ขอมาได้ครับ งั้นก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ